อาหารเช้าแบบกร่อยๆของครอบครัววันนี้มีอะไรบ้าง Merhaba สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พิมพ์ตื่นมาแต่เช้าเลย ก็ไม่เช้าแล้วค่ะ ก็ประมาณ 10 โมงแล้วค่ะ ก็ไปปลุกสามีกับลูกมาจะทำกับข้าวอาหารเช้ากันนะคะ วันนี้พี่เอโรก็ไปซื้อสุจุกสุจุกของตุรกีก็คล้ายๆไส้กรอกแห้งๆ หรือไม่ก็คล้ายๆหม่ำบ้านเราค่ะทุกคนค่ะ มาทำเป็นอาหารเช้ากินกันวันนี้นะคะ วันนี้ครอบครัวพิมพ์ก็ยังเป็นครอบครัวตัวป่วยอยู่นะคะ ก็คือยังป่วยทั้ง 3 คนอยู่แต่พิมพ์คือโอเคสุดดีสุดนะคะ ส่วนป๊าป๊าวันนี้ก็ปาไปตั้งแต่ปาไป 5 วัน 6 วันแล้วที่ไม่ได้ไปทำงานนะคะ คือไข้ไวรัสตัวใหม่นี่คือรุนแรงมากไข้ยาวนานมาก น้องซีเจก็ป่วยณปัจจุบันนี้ก็จะปาไปอาทิตย์กว่าๆแล้วก็ยังไม่หายนะคะทุกคน มื้อเช้าวันนี้เราก็ง่ายๆค่ะ ชาตุรกีมีสุจุกแล้วก็มีไข่ต้มไข่คั่วนะคะ เช้าวันนี้เรามีอะไรเราก็กินตามนั้นค่ะทุกคน อาหารเช้าของเราก็มีสุจุกค่ะ มีโยเกิร์ตผัดใส่กับพริก แล้วก็มีพริกหวานผัดทอดนะคะ ไข่คั่วของพิมพ์ค่ะ แล้วก็มีชา3แก้ว แล้วก็มีไข่ต้มอีกนะคะบำรุงโปรตีนกันยาวๆเลยวันนี้ ส่วนพิมพ์วันนี้กินไข่คั่วกับซอสแม็กกี้ค่ะ ส่วนน้องซีเจก็ทานไม่ได้มาหลายวันแล้วนะคะ เนื่องจากที่ไม่สบายแบบยาวเลย หลังจากที่ไปโรงพยาบาลให้น้ำเกลือมาก็ทานได้นิดหน่อยค่ะ จากน้ำหนักตัวที่น้อยอยู่แล้วยิ่งฮวบลงหนักกว่าเดิมเลยค่ะ ลูกชาย ดูค่ะ ประคบประหงมแบบทุลักทุเลกันไป ครอบครัวตัวป่วยวันนี้ หลังจากที่น้องซีเจกลับมาจากโรงพยาบาลก็ไม่ได้หายสนิทซะทีเดียวนะคะทุกคน อาการน้องก็ยังป่วยทรงๆอยู่ กลางวันดีกลางคืนร้อนอย่างเงี้ยค่ะ ตกกลางคืนมาไข้ก็ขึ้น 37 38 ก็ต้องคอยประคบประหงมให้ยาเช็ดตัวกันไปค่ะทุกคน ส่วนป๊าป๊าตัวเองก็เอาไม่รอดค่ะ แต่สำหรับลูกแล้วพ่อกับแม่ต้องแข็งแรงนะคะ ขอให้ทุกคน take care ดูแลสุขภาพด้วยนะ บ๊ายบาย